โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ในเกม Minecraft อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่ สามหรือสี่วะ อ่า เออช่างมันเถอะ <laughs> ลืมไปแล้ว เอาเป็นว่าก็ อี พี นั่นแหละนะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยพี่จะมาทำเป็น อ่าฟาร์ม เอ็น พี ซี หรือแบบฟาร์มหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันนั่นเองนะคน โอเคผมถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลย เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำอ่าอะไรวะ ฟาร์มหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เดี๋ยวเราไป เอารถรางกันก่อนเลยนะทุกคน ซึ่งพี่ก็มีรถรางอยู่มาสี่สิบห้าอัน แล้วก็อันนี้รถรางแบบเคลื่อนที่อีกสี่อันเนาะ ก็ได้มาจาก ไอ้นั่นแหละ เหมืองรางรถไฟเออ เดี๋ยวเราไปเอากันเลยทุกคน มันอยู่ตรงนี้ก็ออกงัว เออใช่งูมันเปลี่ยนสีด้วยนะทุกคนเลย อยู่ดีมันก็เปลี่ยนเองนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าเปลี่ยนได้ไง เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะ แล้วก็เดินไปไปเลย ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้อ่า อาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าไม่ค่อยสบายอะนะ อืมใช่ไม่ค่อยสบาย ที่เมื่อวานไม่ลงคลิปก็ไม่สบายนี่แหละ จริงเมื่อวานลงนะแต่ลบคลิปไปแล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ ลงไปตั้งสี่ชั่วโมงอะเออกะว่าจะมีคนดูสักประมาณ สี่ห้าคนไงเออแต่แม่งแบบศูนย์ มีแค่คนเดียวก็คือพี่นั่นแหละนะดู เป็นคลิป Free Fire เนาะเออก็ มันไม่ค่อยมีคนดูอยู่แล้วแหละนะ ช่วงนี้ Free Fire ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดังแล้ว เริ่มรู้สึกว่า Free Fire เนี่ยมันอ่า เรียกว่าอะไรวะ ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วอ่ะเออ คนเล่นก็ค่อนข้างที่จะน้อย น้อยลงน้อยลงทุกวันทุกวัน พี่ก็ยังเล่นอยู่นะเพราะพี่อ่าเสียดายไอ้นี่ ตังที่เติมไปใช่ก็ไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ก็ ก็เป็นสายเติมอะนะใช่ก็เรียกสายเติมก็ได้อะสายฟรีก็ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มหลงแล้ว โอเคตรงนี้ใช่ไหมที่เรามา ไม่ใช่เดี๋ยวต้องไปทางนู้นแล้วก็เลี้ยว ก็หารถรางไปเรื่อยๆนะแล้วก็จำทางกลับบ้านด้วยไม่งั้นหลง เอาไปเยอะๆเลยนะทุกคนเพราะว่ามันอ่า ค่อนข้างที่จะต้องใช้เยอะด้วยแหละ เอาแอคหินมาขุดเพราะว่ามีเยอะมากพี่แอคหินค้ามาเกิน กะว่าจะขุดไปถึง bedrock ไงเออแต่แบบเจอเมืองรางรถไฟก่อน ก็เลยขุดไปแค่นั้นแหละ เอาเหล็กไปเดินเพราะที่บ้านไม่มีเหล็กแล้ว เอ้ยมีสิแต่มันน้อย เอาไปทำชุดเกราะหมดแล้ว อ่าตรงนี้มีอยู่ประมาณนิดหน่อย นิดหน่อย โอเค แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะ ทางนี้ยังไม่ได้ไปเลย นี่มีเหล็กด้วย เอาเหล็กไปหน่อย ที่บ้านขาดแคลนเหล็กมาก แล้วอยู่ยี่สิบเก้าอันละมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เอาไปทำรถราง เอาจริงทำไม่ต้องเยอะมากก็ได้แค่ อ่า อย่างละสองก็ได้นะ เออ ไม่ต้องทำเยอะหรอก แต่ก็เอาไปเผื่อๆด้วยนะ เพราะว่าเหล็กที่บ้านไม่มี อย่างที่บอกไป เหล็กไม่ได้ขุดเลยเนาะ ตอนแรกมันมีเยอะไง แต่นี้ไม่มีเยอะแหละ มีน้อย มีน้อยมาก ขุดไปขุดไป ก็ขุดตัวนี้ด้วย มีบล็อกเดียวก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็มีให้อะนะ ตอนนี้ไม่มีรางรถไฟ แต่ไม่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งมันจะเป็นที่แบบลงไปแล้วก็มีรางรถไฟอยู่นะ อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้หรือเปล่า อ่า ตรงนี้มีอยู่ นิดหน่อย นี่มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไร มีแค่ตามุม ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ ตาแมงมุมก็เลยไม่เอา อ่า ตรงนี้มี โคตรหลอน รถฟางก็ เอ้ย รถราง ไม่ใช่รถฟาง รถรางก็ประมาณนั้นแหละ แต่มุมคือแบบเรามีเยอะมากอะตรงเนี้ย เออ แต่ขี้เกียจมาขุด เออ ขุดไปก็รู้จะไปใช้อะไร ถูกไป ถูกไป ตึ๊บ จุ๊บ โอ้ย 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 อือหือ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ไม่รู้ว่ามันมีแค่นี้ มันน่าจะไม่มีแค่นี้ มันมีเยอะกว่านี้อีก ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ ใช่ เมืองเนี้ย เคยมาสำรวจอยู่แล้วมันใหญ่มากอะ อ่า ไปทางไหนต่อดี ข้างหน้าเลยกันนะ ข้างหน้าเหมือนมีทางลง มีจริงด้วยทางลง แต่มาแล้ว โอเค มีตรงนี้อยู่ด้วย เดี๋ยวพี่ขอฟาร์มรถไฟไปจนแบบ อ่า หมดเลยในกันนะ เดี๋ยวเจอกันตอนฟาร์มเสร็จเลยกันเนาะ คนก็ ทำอะไรต่อวะลืม <laughs> คือพี่อัด อ่า ไอช่วงแรกอะ ใช่ประมาณบ่าย อ่า ประมาณกี่โมงวะ ประมาณเช้านี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ อัดประมาณ แปดโมงเก้าโมงนี่แหละ เออ ใช่ แล้วตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้ว อันที่พี่อัดอย่างนี้เพราะว่าฝนมันตกยาวเลยนะ ก็เพิ่งมาหยุดนี่แหละ ก็ช่วงนี้บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ก็ต้อง อืม อย่าลืมตัวดูแลตัวเองกันด้วยแหละทุกคน อืม โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะ ทำอาไปลาก เอ็น พี ซี มานะทุกคน เออใช่จะไปลาก เอ็น พี ซี มานะ เพราะว่าจะเอามา เข้ากรงเนาะใช่นี่พี่ก็ได้ทำไว้แล้ว ตรงนี้เลยเห็นไหมอ่า ถ้าพี่เนี่ยก็ได้ทำสะพานแล้วนะ นี่สะพานข้ามไปตรงนู้น พี่จะเอาตรงนู้นอ่ะเป็นลานค้า เนี่ยตั้งแต่ตรงนู้นยันมาตรงนี้เป็นลานค้า พี่ก็รู้ว่าพี่จะทำได้หรือเปล่านะแต่พี่อยากให้ตรงเนี้ยมันเรียบมากที่สุดนะ ใช่ก็ต้องหาวิธีที่มันไม่เรียบอ่ะเออน่าจะต้องขุดแหละ ตรงนี้น่าจะต้องเรียบอะแบบฟุบไปเลยอะแล้วพี่ก็ได้ถางต้นไม้ไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ อือฮึ ก็ได้ทำหลายอย่างเลยเลยเนาะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ก็ได้ทำฟาร์มแกะด้วยเนาะ ฟาร์มแกะแต่เอาไก่มาอยู่ เอาก็ได้ไงกระเป๋าก็ว่า ก็ว่าอยู่ก็ว่ากระเป๋ามันหายไปไหนลูกเจี๊ยบ ใช่ ก็ว่าก็ว่าอยู่กระเป๋ามันหายไปไหนอยู่นี่นี่เอง เอาว่าไว้นี่แหละกันเนาะอืม ที่พี่เลี้ยงไก่เนี่ยเพราะว่าไก่มันจะออกไข่ใช่ไหมเออ แล้วมันมีไข่ดาวด้วยทุกคนเออ พี่ก็เลยคิดว่าแบบจะลองกินไข่ดาวดูหน่อยดิว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเพิ่มเยอะหรือเปล่าเนาะแล้วพี่ก็ได้เนี่ยด้วยอ่าทำให้หลังคามันเตี้ยลง ใช่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่รู้สึกว่ามันสวยดีอือฮึ อ่าทำอะไรต่อดีวะ ไม่ดิเราต้องหาหิน หินใช่ไหมหิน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  อ่าหินหินนี้ได้ป่ะ เฮ้ยไม้ก็มีเยอะนี่ว่ะโอเค หินนี่เอาหินนี้แหละกันนะ คือจะเอามานี่ไงเออใช่ขี้เกียจใช้เลสโตนนะใช้นี่แล้วกันนะ ปุ่มอ่าแล้วก็ไหนว่าปุ่มอ่าเอามาสี่อันก็พอแล้ว สามสี่โอเค นี่คือคือโต๊ะคราฟใหม่นะ ใช่ก็ต้องใช้แร่อาเมนชิส อะไรอะไรวะ เออใช่อาเมนชิสแล้วก็บล็อกครอส ซึ่งอาเมนชิสสำหรับพี่มันหาค่อนข้างที่จะยากอะนะ ใช่แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าต้องหาได้ที่ไหนนะแล้วก็ต้องไป ก็ต้องไปหาข้อมูลมาก่อนนะเดี๋ยวก็จะมาอธิบาย ให้อ่ะไม่ใช่ดิไม่ใช่มาอธิบายสิเดี๋ยวก็จะไปหาเออ ก็ถือว่าสวยอยู่ก็ไม่รู้ว่าตัวตัวคราฟอะไรเหมือนกันนะ อ่ะพี่ลงหมอเผาออกมานะใช่เผาออก เผาออกออกมา ก็ไม่รู้กันว่าเป็นบีอะไรบ้างกันนะลงมาโดยที่ ไม่ได้หาข้อมูลมาเลยก็ประมาณนั้นแหละนะ พี่ลงมอดมาไม่เลิกไม่ไม่ค่อยได้หาข้อมูลหรอก อยากลงก็ลงอ่ะ อืม พี่ไม่รู้ว่ามันจะถึงอันนี้หรือเปล่า หมู่บ้านนะนะ เพราะว่าอันเนี้ยคือทั้งหมดในรถไฟแล้ว เออใช่ในเมืองรถไฟ เออลืม อ่าลืมทำอันนี้ รถไฟ ไปทำแป๊บ เหล็กโอเคยังมีอยู่ เอามาสัก อ่า สองอะไรกัน สองอันแล้วกันนะ สองรางรถ ตอนนี้อาหารพี่จะเหลือ เหลือแค่สี่อันสุดท้ายแล้วเนาะ อืม เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้ คืออะไรอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยคราฟแล้วกันนะ อ่า อยู่ไหนวะ โอเคนี่ เป็นรางรถไฟ รถราง เออ นั่นแหละ แล้วก็เอาที่ไม่ค่อยจำเป็นเนี่ยไปเก็บ อืม โอเค พี่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงหนังหรือเปล่า เพราะว่า อ่า ที่ไหนไม่รู้เปิดหนังอะนะ ใกล้ๆบ้านพี่นี่แหละ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเท่าไหร่ คือแต่บ้านนี่แหละ โคตรเจ็บคอเลยรู้ไหมเนี่ย เออ เจ็บคอ เจ็บคอจังเลย เอาลุงแล้วกันนะลุง สวัสดีครับลุง พอแบบ อืม อยากไปไหม ไปบ้านหน่อย อุ๊ย เชือกตีผิด <laughs> ว่าโกเลมจะไม่ทำร้ายเรานะ ไม่หรอกถ้ามันไม่เห็นอะ ลุงนั่งหน่อย ชึบ โอเคใช้ได้ แล้วก็จะต่อไปเลยนะ เอาประมาณสองตัวก็พอแล้ว ลุงเป็นอาชีพ farmer ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปทุบ farmer ให้หมดเลย เออ โอ้ย เริ่ม lag แล้ว อยู่ดีก็ lag ไม่เข้าใจเหมือนกัน ต่อไปยาวๆเลย ไม่ได้ไกลมากนะ จากบ้านนี้ เออ ไม่น่าพอเนี่ยเลยนะ อ่า ไม่รู้เท่าไหร่ก็วางนี้ไปก่อน เร่งความเร็วนะ ต้องเหลือไว้อันหนึ่งด้วย เพราะว่าจะไปเร่งความเร็วตรงนู้น นั่นๆตรงนั้นอะ วางผิดอีก อืม โอเค ขอให้พอเถอะ อืม วางไป วางไป ปึ๊บ ปึ๊บ เปิด โอเค เฮ้ย ถึง ถึง น่าจะเหลือเหลือเลยแหละ ณ จุดนี้แล้วน่าจะเหลือเหลือ เหลือเยอะด้วยแหละ แล้วก็เลี้ยวนิดนึง จึ๊บ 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 ตกน้ำอีก เลี้ยว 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 คดเคี้ยวเลี้ยวรถ เลี้ยวนะ เปิด โอเค แล้วก็ต่อไป ปุ๊บ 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 พี่เอามาแค่ อ่ะ สองตัวก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> เออ มาแค่สองตัวก่อนก็พอแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์จะตกดินแล้วทุกคน ความปั่นป่วนได้มาแล้วนี่ โอเค ต่อไปเลย โอเค เดี๋ยวเรากลับไปตรงนู้นกันก่อน ตรงที่ เอ บี ซี มันกำลัง สวัสดีเพื่อน อันนี้มีไม่ได้เยอะมากนะรถรางเคลื่อนที่อ่ะเจอมาแล้วก็ มันใช้ค่อนข้างแพงด้วยนะถ้าค้ามันต้องใช้ทองแล้วก็เหล็กซึ่งเหล็กบ้านพี่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยนะ ตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วนะมันก็เลยแบบอืมมันจะมืดแล้วนะ ไปเลยลุง ปิ้ว ขี้เกียจใช้ไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เอาว่าลืมเปิดแป๊บแป๊บแป๊บเออแป๊บแป๊บช่างมันเถอะไปไปไป ไปเลย โอเค ตรงนี้มีบ่อลาวาด้วยก็ถือว่าดีเหมือนกัน ไปเลยลุงไปเลยลุงโอเค ฟึบโอเคเดี๋ยวเราก็ปิดไป แล้วมันจะมืดแล้วเราก็รอให้มันมืดไปแล้วกันนะเพราะว่า แล้วของตอนนี้อาจจะไม่ทันเนาะก็ปล่อยมันอยู่อย่างนี้แหละมันไปไหนหรอก ดูดิทุกคนดูนะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เพื่อน เฮ้ย นิ่งเลยทุกคนมันนิ่งเลย งอนแล้วเออช่างมันละกันนะ อ่าแล้วก็ รู้สึกว่าไข่มันจะเอ้ยนี่ไงไข่ ไข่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  เอ้ยเกือบแล้วไข่แม่งดันมาวะ ปิดโอเค เอากระเป๋าไปด้วยโอเค เดี๋ยวเราเอาไข่ไปทอดดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่า ถ้ามันได้เนี่ยพี่ว่าพี่จะทำ อ่ะช่างมันแล้วกันนะขี้เกียจลากไป ถ้าได้เนี่ยพี่ว่าพี่จะทำเป็นอาหารหลักเลยแล้วกันนะจะทำเป็น ฟาร์มไข่เลย เออใช่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เฮ้ยได้ด้วยอืมอุมามิ อู้ไข่ดาว ไข่ดาว หิวเลยอ่ะพี่ก็ชอบกินไข่ดาวด้วยนะในในชีวิตจริงอ่ะ อืมถ่านอืมเอาไม้ไปเผาอะไรกันนะ ไปเลย จุ๊บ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 ไม่รู้ว่าไข่มันจะอิ่มหรือเปล่าน่าจะอิ่มแหละมั้ง เอาและมีเมนูใหม่แล้วนะครับ ไก่ก็ช่างหัวแม่งมาแล้วกันนะ นอนไม่ได้ รอฉันรอเธออยู่ เดี๋ยวก็ตัดไปอีกวันหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ อ่าทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับผมว่าทำไมไก่กับแกะตัวหนึ่งมันหายไปนี่ไง คือมันออกมาทุกคนเว้ย คือพี่จะเก็บไม่ใช่สิพี่จะเปิด คือไก่มันออกมาไงเออพี่จะ เอามันเข้าไปเพราะว่าพี่เปิดแล้วแบบมันบั๊กนะเนาะเออใช่ มันบั๊กว่ามันเปิดอะนะก็ช่างแม่งแล้วกันนะ แล้วเชือกไปไหนวะ เอาแล้วเชือกหาย น่าจะอยู่ในกระเป๋าแหละเออใช่มันบั๊กอยู่ในกระเป๋าลืมไป เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะฟาร์มไก่ ทำนอกรอบเลยนะไม่ทำในรอบหรอกขี้เกียจ ไม่พออุปกรณ์ไม่ค่อยพอก็ต้องไปฟาร์มนะ แล้วก็เอามาเอามา สรุปเอานี่มาก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ต่อไปเราก็ต้องลากยาวๆเลยโอ้ my god โอ้สวัสดีครับลุงพอสนใจไปแบบที่บ้านหรือเปล่า สวัสดีที่บ้านเนี่ยเออมันมีงานใหม่นะใช่ ลุงอาจจะชอบก็ได้นะลุง อ่าลุงลุงลุง อ่าลุงพอสนใจไหมครับ จะเข้าไปไหมนะครับ วางไม่ได้ด้วย โอ้ my god มันบั๊ก เราต้องให้ลุงลงมาวะ ลุงแบบนั่งไหมครับผมอ่าลุงไปเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคไปเดี๋ยวเราลากไปตรงอันนั้นเลยนะทุกคน ตรงไหนวะเออตรงนั้นแหละ ตรงนั้นน่ะเออใช่จุดศูนย์กลางของ ก็มีมันฝรั่งด้วยเออเออดีแต่ไม่เอาจะกินไข่ดาว ลุงกินไข่ไหมลุงลุงชอบไข่ไหมไข่ดาวอะ อาจจะมีกบร้องนะเพราะก็เพราะว่ามันร้องไงเออก็ อย่าฝนตกแล้วกันนะเขาบอกว่า อุ๊ยไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่ตายหรอกแค่นี้ลุง อย่างมากเขาแค่ขาหัก ไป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  เอ้ย ดันยากดันเย็นจริงๆชึบ ชึบ ชึบ อึบอึบครึ่งทางแล้วใกล้ถึงแล้วไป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  ไปไปไป อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวเออ ไปโอ้ได้แล้ว <laughs> ขี้เกียจ คือพี่ไม่อยากใช้รถรางเพราะมันไม่พอแน่นอนอ่ะ ใช่มันไม่พอหรอกจากตรงนั้นอ่ะ ถือว่าไม่ได้ไกลบ้างก็ถือว่าใช้ได้พอสมควร ไปเลยลุงไปเลยเออ โอเคเอ้ยจะดันมาทำไมกัน ว่างแหละดูออก ทุบทุบทุบเลยทุบเลย เออว่าไม้เออเผาแล้ว <laughs> ลืมไปเลย แล้วก็ทุบลูกลานี่ให้หมดเลยนะทุกคนเออไป ทุบทุบทุบไป ทุบโอเค ยาวๆเลย ก็ทุบเสร็จแล้วนะ พี เอ็กซ์ พี่ก็เรียบร้อยแตกไปแล้วนะครับ นะครับผมซึ่งก็ ตอนนี้เราก็เอาไม้มาปิด ใช้ไม้มาปิดแค่นั้นแหละ แล้วก็ต้องทำบันไดด้วยนะครับผมเพราะว่าเอาไว้ขึ้นเนาะ เอาไว้ขึ้นนั่นแหละ เอาไว้ขึ้นโอเค เอ บี ซี ไม่นอนมันไม่เป็นไรใช่ไหมทุกคน ขี้เกียจไปทุบเตียง คือมันมีเยอะมากอะนะ เดี๋ยวก็กลางคืน รอกลางคืนคงไม่เป็นไรหรอก เออใช่ ซอมบี้ไม่เกิดหรอกมั้ง เพราะว่าปักถอดไปแล้ว อย่าเกิดแล้วกันนะ แล้วก็เข้าไปนะ ทางเข้าก็คือตรงนี้เลย ได้แหละ อึ๊บ โอเค งำงำงำ ไม่ได้คาพี่แอกมาก็ ไม่เป็นอะไรเนาะ ตึ๊บตึ๊บ จะตีดู เอ บี ซี แล้วกันนะ ไม่ทันแล้ว คงไม่เป็นไรหรอกใช้มือตีอะ โอเค อยู่ดีนี่ไปนะพวกแกนะ แต่เราต้องไปทุบบล็อกอาชีพก่อนแล้ว นี่ไงมันมีชีส นี่ ขนมปังไข่ดาว แล้วก็ อาพาย เบอร์รี่ แล้วก็พาย แอปเปิลอะไรนี่แหละ <laughs> แล้วก็พายเบอร์รี่เรืองแสง โกเบอร์รี่ แล้วก็ทำพายธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา อ้าวแล้วปัญหาต่อไปเราจะขึ้นยังไง นั่นน่ะสิ เออ มันมีอยู่นี่วิธีหนึ่ง วิธีที่แบบ อืม ลุงแรกอะไร มันจริงไม่ได้กดแรกนะ ลุงมันเดินตัดหน้า อ่า วิธีนี้เลยนะ ก็คือทูบล็อกหนึ่ง แล้วก็วางรางรถไฟ ปึ๊บ น่าจะรู้กันแล้วนะว่าทำอะไรอ่ะ แล้วก็วาง แล้วก็ไม่ถึงนะ ชิบหายแล้วไม่ถึง เอออย่างนี้ก็ได้นะ อ่า เอ้ยรู้แล้วอีกวิธีหนึ่งก็มี ก็เหมือนกันนี่แหละ แต่เราต้องทุบด้านล่างไง วางด้านบนแล้วก็ทุบด้านล่าง เหมือนโดนขังเลย <laughs> ปึ๊บ โอเค แล้วก็เอารางรถไฟมา ดีนะครับ มาสองอันอะ ชึบ โอเค อาลง เกือบลงไม่ได้แล้ว <laughs> ตึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ โอเค ทุบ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  โอเค ตอนนี้ก็เราก็ได้ เอ็น พี ซี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เลย ก็ให้มันไปเป็นอย่างนี้แหละ เออ ช่างมันแล้วกันนะ ปล่อยมันไปเถอะ เออ ใช่ พี่อยากรู้ทุกคนว่าแบบ ตอนคืนมันจะมีตัวอะไรหรือเปล่าอ่ะ เพราะพี่ก็เจอแมงป่องอยู่นะ ใช่ มันมีแมงป่องด้วย คล้ายๆแมงมุมเลย แต่แค่มี อ่า มันก็คือแมงป่องอ่ะ เออ นั่นแหละ <laughs> อืม เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นยังไง เฮ้ย ตัวอะไรนี่ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อู้ น่าสนใจเลยอ่ะ แล้วบท hardcore ด้วยทุกคนแบบ พร้อมตายได้ทุกเมื่อมันตีแรงว่ะ เฮ้ย ไม่แรงก็เฮียแล้ว เฮ้ย ดับฟาง ควรดีใจไหมเนี่ย อันนั้นเป็น skeleton ปกติ อันนั้นเป็น เออ ไม่ ไม่ใช่ปก ไม่ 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 พี่ไม่อยากสู้กับ skeleton นะ เพราะว่า เพราะว่าค่อนข้างจะอะไร อันนั้นเป็น texture เนาะ อุ้ย ดูซอมบี้ เออ ปกตินี่หว่าซอมบี้อะ ไอหางฝัวหัวฟางนั่นน่ะ แมวซอมบี้แบบตั้งแต่เปลี่ยน texture มาโคตรเท่อุ๊ย อะไรวะ โอ้ my god creeper <laughs> อืมไม่ได้ปักไฟบ้านก็ประมาณนั้นแหละ นั่นไงทุกคนแมงป่อง ไม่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  <sighs> ตัวอะไรมั่งวะเนี่ย <laughs> ตัวอะไรมั่งวะนอนไม่ได้ด้วย โอ้ ชิปและ เออมันจะฆ่าแกทุกคนดูดิ ไม่นะเออดีนะขังแกะไว้ นอนได้ไหมเนี่ยเออไม่ได้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็ไปสู้ก่อนเลย โอเคจบซีรีส์ ไม่นะ <laughs> อ่าทุกคนคือแบบ creeper มันอยู่ในน้ำอ่ะแล้วพี่แบบไม่ได้อยู่ใกล้นะเว้ยอยู่ใกล้ๆเอ้ยไม่ได้อยู่ใกล้มากอ่ะ เออใช่แล้วมันตาย ไม่นะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ โอ้ไม่กอดมันบั๊ก <laughs> โอเคก็เอาเป็นว่าเราตายแล้วนั่นเองนะทุกคน จบจบซีรีส์จบ <laughs> ก็เป็นว่าเราตายแล้วนะทุกคนก็ มันบั๊กเนาะเออใช่มันบั๊ก <laughs> สรุปว่าตายแล้วนะ ก็อาเข็มก็สำหรับซีรีส์นี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับอ่าซีรีส์หานะจืนใหม่ครับผม บ๊ายบายไปแล้วจุ๊บๆแล้วคิดถึงทุกคนนะครับเดี๋ยวแจกแบบนี้ด้วย โอเคเจอกัน